สวัสดีครับพบกับ มายคราฟ อีกเช่นเคย วันนี้เป็น part สุดท้ายแล้ว แล้ว part ต่อไปจะเล่นเกมอื่นนะ วันนี้จะมารีวิว seed ครั้งสุดท้าย seed นี้ seed เดียว seed ไม่ค่อยแปลกหรอกฮะ seed ที่ผมเจอ ผมเข้าเล่น เข้าจนเจอหมู่บ้านเป็น seed นี้ หมู่บ้านเป็น seed นี้ จะให้พูดยังไงดีฮะ อยู่กลางทะเลทรายฮะ อัน ร้อนมาก ร้อนระอุ เขาจะอยู่ยังไง ไปสัมภาษณ์เขากันเลยครับ แบบมีนี่ด้วย เคยเห็นแต่แบบหินนี่เห็นแบบเป็นทรายอะ หาห้องสมุดก่อนนะ นี่ห้องสมุดนะ เจอแล้ว นี่ก็ห้องอะไรเนี่ย อือหือ นี่ห้องอะไรเนี่ย โอ้ย นี่ฮะ ห้องสมุด เปิดไปดูมีอะไรมั่งฮะ อ๋อ ก็มีกับข้าว แล้วก็มี เฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย ห้องสมุดเป็นอย่างนี้ ผมนี่อึ้งไปเลย ซีดนี้ก็ยาวพอสมควรนะ ไม่ใช่อะไรยาวอะ นี่ วีเลเจอร์ ผมว่าอันไหน มีเยอะที่สุดก็คือ ไอพวก ผักผลไม้ที่เขาปลูกกัน มาสำรวจห้อง อ้าว เนี่ยผมสงสัยนะ ทำไมต้องมีอันเนี้ย ขุดดูแล้วไม่มีอะไรเลยอะ อ๋อ ลองขุดดูฮะ ใครเจอขุดดูฮะ อาจจะเจอหีบก็เป็นได้ อะไรเนี่ย เสียงอะไรตืดตืด อ้าว พี่ จะลงยังไงอ่ะ ไม่มีประตู โอ้โห ยากจนมากเลยนะพี่ อ่ะ ทำให้ อ้าว ไม่ขอบใจอีกวิ่งหนี โอ้โห เป็นอะไรที่แปลกสุดๆ ไปดูข้างในหน่อยฮะ เฮ้ย เขายากจัง ยังมีประตูอีก ไม่มีหีบเลยเหรอ อันใจไว้ก่อน ไม่มีหีบ เราจะย่องทำไม โอ้ อะไรเนี่ย คุกเหรอ โห ดูประตูซะก่อนนะคุณผู้ชม แล้วเขาจะลงยังไง อ่ะ ให้ลง อ้าว ไม่ลงอีก อ้าว ลงดิ อ้าว พี่ นั่งอ่านหนังสืออยู่ได้ อ้าว ตีอีก NPC ก็เยอะพอสมควรนะ อ้าว มาอยู่บนหลังคามองใครนะ มองใครอะ ดูได้ใครอยู่ มองใครแล้ว มองหาใคร มองหาอะไร สิ นี่เขายากจนมากเลยเหรอเนี่ย วีเลเจอร์นี่ยากจนมากเลยนะ โอ้โห มีผู้รอดชีวิตอยู่ในบ้านแห่งนี้ บ้านที่ไม่มีวันออกมาได้ แล้วเขาก็สมเลยฮะ ปล่อยเขาไปเลย นะ ปล่อย อุตส่าห์ปล่อยให้เขาไม่ยอมออกมา เป็นอะไร เอาออกมาแล้ว เฮ้ย โกเลมเกิดนะ ไม่ได้ปล่อยนะ เกิดเอง ว่าไงพี่ สัญชาติอะไรเนี่ย หน้าตาเหมือนใคร ตาแดงแก่มเลย สัญชาติหมาป่าแน่นอน เราทรายเอาไว้เพื่ออะไร เหมือนคุกใต้ดินเลยอะ นี่จนจริงๆนะเนี่ย มีอัศวินคนเดียว นี่บ้านติดกันด้วย พี่น้องกันแน่นอนเลย มีแค่นี้งั้นรีวิว seed กันเลยฮะไปดูเลย กดผิดเอาอยู่งี้ อืด seed นะ นี่ดู seed SEED 97756182ถ้าท่านดูแล้วจบเพียงเท่านี้ part มีเพียงเท่านี้ part นี่ part สุดท้ายแล้ว แล้วจะไปเล่นเกมอื่นบ้างฮะ อันนี้ไม่มีตอนแล้ว นี่ตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้ ไปชมต่อ part หน้า อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ